สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมังกรและลัคนามังกรสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ในเดือนตุลาคม กันยายนนะครับ เป็นรอบที่3วันที่20ถึง30กันยายน30กันยายนเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับก็จะได้ราคาพิเศษคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนตุลาคม2567ซึ่งเป็นเดือนที่10ของปีเผลอแป๊บๆก็ไตรมาสสุดท้ายแล้วนะครับเหลือ3เดือนสุดท้ายนั่นเองมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด6ดวงครับเหลือ3ดวงสุดท้ายนะครับมี2 EP มันเยอะเกินไปผมเลยขอแบ่งเอาเป็น2 EP นะครับ EP นี้เป็น EP ที่2ที่เราจะพยากรณ์กัน EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วใครอยากฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับจะได้ ครบถ้วน6ดวงนั่นเองเราควรจะฟังดาวย้ายเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่อัปเดตใหม่ในชีวิตเราว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างมันเป็นเรื่องใหม่เพราะดาวโคจรย้ายมันก็ต้องเปลี่ยนเรื่องถูกไหมครับอะไรประมาณนี้เนาะเราควรจะต้องฟังเอาไว้ผู้ที่เกิดราศีมังกรดูจากด้านล่างสีส้มครับลัคนามังกรทางขวามือสุดได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมังกรอยู่ตรงนี้ครับทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวเสาร์ดาวประจำตัวกันก่อนก็คืออยู่ในราศีกุมหรือเรียกว่าโคจรในราศีกุมสถิตในราศีกุมในเรือนกระดุมพระหรือเรียกว่าการเงินอาชีพนะครับดาวประจำตัวตรงเรือนการเงินถือว่าดีบางทีเขาบอกว่าเป็นเกษตรเก่านะครับเกษตรเก่าหมายถึงระบบดาว7ดวงจะมี หมายถึงราหูเกตด้วยนะแต่ไม่มีมฤตยูนะครับก็คือเขาก็จะใช้ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรในราศีกุมนะครับเขาเรียกว่าโบราณเลยนะระบบแบบที่เขาเพิ่งเริ่มตั้งโหราศาสตร์ใหม่ๆนะครับแต่ตามจริงอ่ะมันมีที่มาอยู่ว่าทำไมถึงดาวเสาร์ครองราศีกุมแต่ผมไม่อินนะครับผมคือหมายว่าเราเรียนเราก็ใช้ราหูแล้วอะแล้วราหูเหมือนกว่าดาวเสาร์นะครับผมก็เลยไม่ใช้ก็เลยเอาเป็นว่า ดาวเสาร์อะเข้มแข็งในราศีกุมเรียกว่าอยู่ใน ราศีของ คู่มิตรนะครับแต่ไม่ได้คือเทียบเท่าเกษตรแต่ไม่ใช่เกษตรพูดง่ายๆนะครับก็หมายความว่ามีความเข้มแข็งนั่นแหละประมาณนั้นทีนี้ตนุกระดุมพระเนี่ยมันแปลว่า ตัวเราจะมีการเปิดช่องทางการทำหากินเพิ่มเติมทำให้เกิดรายได้เกิดการขยับขยายการเงินที่ดีขึ้นโฟลว์ขึ้นดีแบบได้เงินมามากขึ้นเงินไหลมาเทมาประมาณนี้ครับพูดง่ายๆว่าไปในทางบวกนะครับถึงไม่ทำอะไรก็บวกแต่บวกน้อยๆบวกเยอะบวกน้อยอยู่ที่การกระทำครับแต่ยังไงก็ถือว่าดีแล้วกันไม่ถือว่าร้ายยกเว้นผู้ที่มีดาวร้ายอยู่ในราศีกุมถามว่าดาวร้ายคืออะไรครับ ศัตรูกับดาวเสาร์มีอยู่แทบทุกดวงยกเว้นดาวพุธกับดาวราหูแค่นั้นถ้ามีดาวสถิตถ้าไม่ใช่ดาวราหูกับดาวพุธถือว่าเสียหมดโอเคนะ เสียทุกดวงจริงๆตั้งแต่มฤตยูดันดาว พฤหัสเลยนะครับ เอาเป็นว่านั่นแหละคือร้ายนะครับทีนี้ นั่นคือเรื่องดีถ้าว่างอ่ะว่างคือดีนะครับไม่มีดาวเล็งเนี่ยคือดีนะครับดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้ก็ทำให้เราได้ทรัพย์สินเงินทองมั่นคงด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยมาจากธาตุดินหมายถึงความมั่นคงนั่นเองเสาร์ดีคือมั่นคงเสาร์ดีคือเครียดวิตกกังวล แต่คือหมายความว่า มันเครียดเพื่อจะทำให้มันเกิดความมั่นคงคือพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ตระหนักครับฉันอยากมีฉันอยากเป็นฉันอยากได้ฉันก็ต้องไขว่คว้าหามันมามันก็เกิดความเครียดไงครับอ่ะแต่มั่นคงไงแต่เหมือนกับคนเสาเสียต่างจากคนเสาเสียเสาเสียเนี่ยต่อให้มีก็หมดก็หายก็ไม่มี ในภายหลังมีตอนนี้แต่ภายหลังไม่ได้บอกว่าจะมีนะ ดังนั้นจึงหมายความว่าสักวันหนึ่งก็ต้องหมด สักวันหนึ่งก็ต้องไม่มีอะไรแบบนี้ครับเสาเสียเขาเลยบอกเลยว่าไม่มีความมั่นคงนะครับดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์ดีเครียดวิตกแต่ก็มีความมั่นคงในอนาคตหรือเรียกว่าบั้นปลายบั้นปลายจะมีบ้านมีความมั่นคงครับดังนั้นเนี่ย จงดีใจว่าดาวเสาร์ดีนะครับคือถ้าใครมีนะแต่ใครดาวเสาร์เสียก็จงภูมิใจไว้ว่าฉันไม่ทุกข์ไม่ร้อนง่ายกว่าชาวบ้านฉันก็สบายอกสบายใจอยู่ไปเรื่อยๆเหมือน The Fool อะครับไพ่ The Fool อะไพ่ใบแรกของ ไพ่ทาโร่ก็ได้ไพ่ยิปซีก็ได้เนาะก็คือเลขศูนย์ที่เป็นตัวตลกถือสัมภาระเดินกำลังจะตกเหวแล้วมีน้องหมาอยู่ข้างหลังเห่าเตือนน่ะนั่นแหละ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นคนแบบคล้ายๆคนจรจัดคนเล่ร่อนหรือคนรักอิสระมากอะไรอย่างเงี้ยครับจน ทำอะไรตามใจตัวเองอะไรเงี้ยมันก็เป็น อีกด้านหนึ่งที่ให้เราเห็นว่าเนี่ยแหละเปรียบเทียบได้เป็นประมาณนั้นเลยนะครับ นั่นแหละพวกเหมือนเสาเสียนะครับ คือคำว่าเสาดีเสาเสียไม่มีจริงหรอกครับแต่เขาเรียกเฉยๆเอาไว้เรียกเอาไว้แบบ ถ้าบอกจะ บอกว่ารูปแบบนั้นมันเป็นยังไงก็บอกเสาดีหรือเสาเสียมันจะได้เข้าใจกันแค่นั้นเองตามจริงมันไม่ได้หมายถึงเสียหรือไม่เสีย คือเสาดีมันก็มีด้านเสียเสาร้ายก็มีด้านเสียเหมือนกันดังนั้นจึงหมายความว่า มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียในรูปแบบต่างๆที่ต่างกันถูกเข้าใจไหมครับดังนั้นเราจะไม่ได้คือเราพูดติดปากเฉยว่าเสาดีเสาเสียแต่ตามจริง มันมีข้อดีและข้อเสียทั้งคู่แต่มันดีคนละอย่างเสียคนละอย่างโอเคนะมันกลับด้านกันแค่นั้นเองเนาะ อย่าคิดมาก ทีนี้จบที่ดาวเสาร์นะครับเดี๋ยวจะย้ายประมาณพฤษภาคมปีหน้าอีกครึ่งปีโดยประมาณนะครับดาวอาทิตย์ดวงแรกที่จะย้ายในคลิปที่2นี้เข้าสู่ราศีตุล17ตุลาคม67ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีกันครับ เรือนสุภะมาจากเรือนมรณะเสียมาตกดีก็จะเป็นทุกขลาภนะครับเล็งกราหูเป็นคู่ศัตรูเรียกว่าจะเกิดสุริยคราสขึ้นในช่วงต้นเดือนตุลาคม ให้ระมัดระวังถามว่าเรื่องอะไรเครดิตและชื่อเสียงอาทิตย์คือชื่อเสียงสุภะคือชื่อเสียงโดยเฉพาะชื่อเสียง จะ หมองหม่นจะเสียหายอาทิตย์มันบดบังก็เหมือนกับ ตอนกลางวันแจ้งๆอยู่ดีมันก็มืดเขาเรียกว่าอาเพศนะครับคือสมัยโบราณเรียกว่าอาเพศเพราะอยู่ดีๆสว่างแล้วมามืดคิดดูว่านกยังเข้าใจผิดนึกว่ามืดแล้วก็บินกลับรังมดแตกรังแตกฝูงคือพวกมดมันจะเซนซิทีฟอยู่แล้วมันรู้นะครับไม่ใช่ไม่รู้มันเพราะว่าคือมนุษย์เราไม่รู้อะไรไม่รู้สึกรู้สาอะไรถ้าไม่มีวิทยาการทาง เทคโนโลยีเนี่ยไม่รู้เลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรก็ไม่รู้สึกอะไรก็มันไม่มีแรงกระทบอะไรถูกไหมครับแต่ตามจริงอ่ะมันมีผลกระทบนะครับเพราะว่ามันจะเกิดการขยับตัวของแผ่นเปลือกโลกนะครับเขาเรียกว่าไฟมันไหลกันนะครับมันจะพุ่งมาหาโลกแล้วจะเกิดจุดดับเกิด ไฟฟ้าเขาเรียกว่าไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตจะไม่เสถียรนะครับมันจะมีคลื่นพลังงานด้านลบมาครับแผ่กระจายไปทั่วกาแล็กซี่เลยนะครับแต่คนเราไม่รู้เพราะมันเป็นคลื่นแรงสั่นสะเทือนเล็กๆเบาๆ มีพวกสัตว์ที่เซนซิทีฟง่ายเขาจะรู้นะครับอย่างงูอย่าง นกอย่าง มดนี่นะครับเขาจะรู้นะครับแต่มนุษย์เราไม่รู้รู้สึกรู้สาอะไรนะครับก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเพศภัยอะไรแต่ตามจริงมันเกิดขึ้นในดวงชะตาทุกคนทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้เพราะ ดวงก็คือโลกโลกก็คือดวง โลกก็มีดวงนะครับคนเราก็มีดวง สิงสาราสัตว์ทุกสรรพสิ่งก็มีดวงเพราะมันกำเนิดมาณเวลาไหนมันก็ต้องอยู่ในโหราศาสตร์เพราะโหราศาสตร์คือกาลเวลานะครับมันเกิดผุดขึ้นมาจาก จักรวาลเนี้ยอยู่ดีมันงอกขึ้นมาเนี่ยมันก็มีวันเกิดของมันถูกไหมครับเหมือนคนเราที่มีวันเกิด แต่ใครจะรู้หรือเปล่าวันเกิดนั้นนะนั่นแหละมันก็จะตั้งดวงขึ้นมาได้มันก็จะรู้ความเป็นไปทุกอย่างเข้าใจได้ยังดังนั้นมีจุดเกิดจุดดับทุกอย่างทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเนาะในโหราศาสตร์ก็บอกได้ทั้งหมดนั่นแหละแต่อยู่ที่ว่าความรู้ของเราจะถึงไหมจะเข้าใจมันได้ไหมจะตีแตกมันได้ไหมก็แค่นั้นแหละครับเนาะทีนี้ ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรในเรือนกัมมะมาจากเรือนมรณะที่เสียมรณะกัมมะมรณะแปลว่าอะไรไม่ได้หมายถึงตายแต่หมายถึงการสูญเสียการพลัดพรากนะครับพออยู่เรือนกัมมะมีการเปลี่ยนแปลงเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเฉยๆถามว่าตกงานไหม มีครับ แต่ทางอ้อม ตกแบบไม่คาดฝัน บอกเลยนะตกงานแบบไม่คาดฝันถามว่าทำไม ก็ อาทิตย์อยู่ในเรือนศุกร์ มฤตยูพฤหัสอยู่ในเรือนศุกร์เห็นหรือยัง วินาศ เจ้าเรือนวินาศคือพฤหัสไปอยู่ในเรือนศุกร์ แล้วอาทิตย์ก็อยู่ในเรือนศุกร์เห็นหรือยัง อาทิตย์มาจากเรือนมรณะคือสั่นคลอน คือเสียหายก่อนมรณะเสียหายเสียหายด้านการงานอะ เล็งไปที่ปุตตะแปลว่าอะไรครับหมายถึงว่าเข้าเรือนปุตตะเป็นเจ้าเรือนเดียวกันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ลาภะมันเกิดเหตุไม่คาดฝันก็หมายความว่า มันไม่ช่วยอะไรอะเพราะว่าเกตเล็งมฤตยูคือเสียก็หมายถึงตกงานกลางอากาศโดยไม่รู้ตัว เรียกว่าตกงานคือเหมือนโดนเลิกออฟพนักงานแล้วอยู่ดีอะฉันคือหนึ่งในนั้นก็คือตกงานเข้าใจหรือยังแล้วโดนไม่คาดฝันด้วยเห็นหรือยัง แต่บอกไว้ก่อนว่ามันคือผลทางอ้อมไม่ใช่ทางตรงหมายความว่าไม่ใช่ว่าคนเกิดราศีมังกรทุกคนจะตกงานหมด 100% ไม่ใช่แต่หมายความว่ามันจะมีรอบของแต่ละคนไม่เท่ากัน คือเอาเป็นว่ามันคือกระแสหนึ่งที่บอกว่าคุณจะต้านรับมันไหวไหมถ้าคุณต้านรับไม่ไหวคุณก็ไปตามกระแสน้ำเหมือนกับเชียงรายครับถ้าใครที่ มันเซนซิทีฟเนาะเอาเป็นว่าใครต้านรับไหวก็สามารถอยู่ในงานเดิมได้อยู่คือแก้ไขทัน ปรับตัวทัน แล้วก็เตรียมรับไหวอันนี้คือทันก็คือก็ยังอยู่ต่อได้แต่คนที่ไม่ปรับตัวไม่ทำอะไรเลยครับ ไม่รู้อิโนอิเนอยู่ดีก็เด้งฟ้าผ่าเลยก็มีนะครับมันอาจจะเกิดการเด้งฟ้าผ่าเลยก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยระมัดระวังนะครับมันอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันเพราะดาวเกตเล็งมฤตยูนั่นเองนะครับถามว่ามีวิธีแก้ไหมมีก็เกตเล็งพฤหัสก็คือประสบการณ์ก็หมายความว่า เตรียมรับเตรียมแก้เตรียมคือมันได้แต่เตรียมอะครับแต่คำว่าเตรียมไม่ได้แปลว่ามันจะรอด 100% นะ แต่มันอยู่ที่ว่าปัญหามันใหญ่พอไหมแล้วเรารู้ปัญหาหรือเปล่ามีวิธีทางแก้หรือเปล่าถ้าเรารู้เราแก้ไขได้มันก็รอดแต่ถ้าไม่รู้แก้ไขไม่ได้มันก็ตกงานก็แค่นั้นนะครับ มันเป็นอะไรที่พูดยากไม่ใช่ว่าแบบ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรามีทางไหนที่จะรู้ว่า 100% ไหมที่คุณจะตกงานหรือจะไม่ตกงานกันแน่มัน ดูได้นะครับแต่ดูยากนะครับบอกไว้ก่อนว่าดูยากต้องไปดูกระทบกับพื้นดวงอีกทีอันนี้คือภาพรวมมันบอกใครไม่ได้หรอกว่าคือมันจะมีคนทั้งตกและไม่ตกโอเคไหมแต่อยู่ที่ว่าใครจะตกล่ะหรือใครจะไม่ตกล่ะอันเนี้ยก็ต้องไปดูพื้นดวงนะครับ ตรงเนี้ยพูดได้แค่ว่ามีเกณฑ์จะตกเฉยๆนะครับแต่ไม่ได้เยอะไม่ได้แบบเป็นส่วนใหญ่แต่เป็นส่วนน้อยแต่มีแน่นอนนะครับ ทีนี้ดาวอังคารดวงที่2ก็สู่ราศีกรกฎวันที่19ตุลาคม67แปลว่า1 18เนี่ยอยู่ที่ราศีมิถุนเรือนอริ โชคดีออกมาในวันที่19ตุลาคมอยู่ที่เรือนปัตตนิเพราะมาจากภพเรือนที่ดีทั้งคู่ก็เรียกว่าพันธุกับลาภะ พันธุไปอยู่ในเรือนปัตตนิแปลว่ามีเกณฑ์การแต่งงานปลูกเรือนหอนะครับลาภะก็คือสินสอดหรือจะเรียกว่าแต่งงานแล้วก็ได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับเรื่อง คู่ครองนะครับเรียกว่าอะไร คืออย่างนี้ ได้ลาภเป็นคู่แปลว่าเจอเนื้อคู่นะครับ เจอเนื้อคู่นะคนมังกรเนี่ยไม่ธรรมดาแต่เป็นนิดมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ อังคารเป็นนิดในเรือนกรกฎเนี่ยมันหมายความว่าคู่จะต้องเป็นไม้เท่านั้น ถ้าคุณอยากได้เนื้อคู่คุณต้องเลือกคนที่เป็นไม้หรือคนต่างชาติเท่านั้นครับนอกนั้นคือไม่ถูกไม่ได้ ไม่ได้ต้องเป็นเนื้อคู่ที่เป็นคือเนื้อคู่ของคุณเป็นคนต่างชาติจำไว้ครับช่วงนี้นะอังคารอยู่เดือนครึ่ง19ตุลาคมนับไปเดือนครึ่งอยู่ในราศีกรกฎเนี่ย คู่เนื้อคู่ของคุณที่จะเจอในตอนนี้ ถ้าคุณอยากได้เนื้อคู่ แล้วจะได้ความมั่นคงจะได้โชคลาภจะได้เนื้อคู่ที่แท้จริงคือคนต้องเป็น1ไม้2ต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาถามว่าไม่ใช่ต่างชาติก็ได้เป็นต่างถิ่นถามว่าต่างถิ่นที่นี้หมายความว่าคำว่าต่างถิ่นไปตีกันเองนะต่างถิ่นก็คือวัฒนธรรมไม่เหมือนกัน การกินกันอยู่การใช้ภาษาไม่เหมือนกันพูดคนละภาษากันเนี่ยเขาพูดภาษาคนละภาษากันอย่างเช่นภาคเหนือกับภาคกลางเขาพูดคนละภาษากันถูกไหมครับอีสานกับเหนืออย่างเงี้ยพูดคนละภาษากันเข้าใจได้ยังเนี่ยเขาเรียกว่าต่างถิ่นเนาะ ต้องต่างถิ่นเท่านั้นถึงจะรอดนะครับถึงจะดีถึงจะเจอเนื้อคู่ถึงจะไปแล้วเกิดความมั่นคงอยู่กินกันแล้วเกิดความมั่นคงมีเกณฑ์การแต่งงานถ้าหมายถึงความรักสุขงอมไม่ได้หมายถึงว่าเจอวันนี้จะแต่งงานพรุ่งนี้มันไม่ใช่ คำพยากรณ์คือบางคนกวนนะครับ อาจารย์เพิ่งเจอวันเดียวจะแต่งแล้วเหรอคือแบบคุณคิดน้อยไปหน่อยไหม common sense นิดนึงcommon sense นิดนึงหมายความว่าที่เขาพูดเนี่ยมีเกณฑ์แต่งงานมีเกณฑ์ไม่หมายความว่ามีเกณฑ์แต่งงานสูงไม่ได้แปลว่าแต่งทุกคนนะ แต่แค่บอกว่าจะต้องมีกลุ่มราศีมังกรเนี่ยจะต้องมีคนแต่งแน่นอนแต่ ไม่ใช่ทุกคนโอเคนะทุกอย่างจะไม่มีคำว่าทุกคนถ้าพูดตรงนี้แล้วบอกว่าทุกคนเนี่ยมันแปลกประหลาด คือวิชานี้คือโอ้โหมหัศจรรย์มากรับรองว่าไม่มีคนจนบนโลกใบนี้หรอกครับถ้ามันได้แบบนั้นจริงอ่ะ มันไม่มีเหมารวมเป็นเข่งเข้าใจไหมครับยกตะกร้ามังกรทั้งทุกคนที่เกิดราศีมังกรลัคนามังกรทุกคนได้เหมือนกันหมด ป่านนั้นมันก็รวยเหมือนกันหมดแล้วสิถูกป่ะครับแต่คุณต้องบางคนอายุ50บางคนเกษียณแล้วรวยหรือยังครับ ยังไม่รวยก็มีถูกป่ะ ดังนั้นผมถามว่าเอาอะไรมาตัดสินว่ามันเหมือนกันนั่นแหละครับมันไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายคือดาวพุธนะครับเข้าสู่ราศีพิจิก วันที่24ตุลาคม67ดาวพุธเข้ามาร่วมในธาตุน้ำก็จะเป็น คู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำมีกำลังสูงเรียกว่าเสน่ห์แรงมากครับในเรือนลาภะ จะดึงดูดคนเข้ามามากหน้าหลายตานะครับ เกิดการเขาเรียกว่ามาชวนลงทุนถามว่าลงทุนได้ไหมไม่ลงทุนเมื่อไหร่ก็เจ๊งครับเพราะว่าเกตเล็งมฤตยูเนี่ยก็หมายความว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันทั้งมฤตยูพลิกผังทั้งดาวเกตพลิกล็อก อะไรก็ไม่รู้เข้ามาแทรกอยู่ๆมันก็เปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยน ก็คือความผันผวนสุดท้ายก็ตำพริกละลายแม่น้ำก็คือเจ๊งเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งลงทุนในเดือนนี้อย่าทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้นะครับจนกว่าดาวเกตจะออกเนี่ยดาวเกตอยู่2เดือนนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเอาเป็นว่าดาวเกตย้ายมาที่ตุลเมื่อไหร่ค่อยทำได้ค่อยลงทุนได้ตอนนี้อย่าพึ่งนะครับโชคลาภผันผวนปั่นป่วนมากมันเอาแน่นอนไม่ได้พูดง่ายๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ